ถอดปลั๊กก่อน
ดู ตานก กำลังจะทำอะไรเนาะกับตาแดงเนี่ย ดูสิพอจะพา
อ่าปลอดภัย
เนี่ย ตั้งท่อกันท่อมันเอียง ท่อเอียงท่อเอียงปิดปิดพัดลมยังนะ
ยัง
ต้องปิดก่อน เพราะว่า เธอมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ ไม่จำเป็น
แล้วมันเอียงมันเอียงแผ่นดินมันทรุดอ่ามันทรุดข้างล่างมันก็เอียงครับ
ไม่น่าสุดแต่พี่เพราะดินมันแข็ง แข็งอยู่
มันโชคดีนะมันบอกมันบอกว่าเอานั้นลงมาเดี๋ยวลุดลงมาแตะนี่ไปซื้อท่อไปใส่ท่อใหม่
ฮะ
มันเอียงธรรมดาใครว่ามันประตูตกไปแตะ
แตะอยู่ว่าพี่
ไปแตะแล้วตอนแดดนะมันถึงแข็งๆก็แตะแล้ว อ่า เขาก็หมุนนะบัดนี้
เอียงเอียงเลย
ฮะ เล่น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 เขาสิงัดบ่
ตูดตูด ตูดเลยตูดเลย
ตูดบ่
ตูด
นะครับงัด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 ให้ปีนเลย
ไม่
ของเล็กๆน้อยๆของเล็กๆน้อยๆ
โอ้โหเนี่ย เห็นปะ
นายลงได้ไหม นายลงลงที่สระได้ไหม
มันท่วมหัวผมนะ
ลองลองดู
ว้ามันท่วมหัวลึกเด้อ
ท่วมหัวผมอ่ะ
อ้าวก็ยกมือลองลองดูลองลองดู พิสูจน์มันมันมันจะลึกขนาดไหน ได้เหยียบแล้วป่ะ
เหยียบนะ
อ่ะมันไม่เห็นแล้วมันท่วม โอ้ย
เอาพี่ลงพี่
อ่ะเดี๋ยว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 ฮ่าฮ่ามันจูบไปแดงไง
ฮะ
มันจูบมันจูบ
ต้องเอาดินออกนะ
มันจูบที่ตม มันจูบมันจูบ พอเครื่องพาเอียงมันก็เอียงไปเรื่อยๆ เอางัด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 ที่เขา
เราต้อง เราต้องแคะแซะ มันก็ไม่ มันก็ไม่ลึกหรอกพี่ มันไม่จุดหรอก
ไม่จักทอนะสองหรือสาม
เอาพี่ลงทั้งสองคนพี่ ลงทั้งสองดึงดันขึ้นขึ้นขึ้นมาเลย
ลงทั้งสองคน
เออ
อ่ะ มันจะไม่ติดโควิดกันนะเลย
ไม่ตาย ผมไม่มีโควิด
เอาลง
พี่มีพี่ไม่มีโควิดผมไม่มีโควิดจบ นะ
ว่ามีกระปูด้วย
กันมองกัน เดี๋ยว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 
เอาพี่ลงก่อนพี่ตัวใหญ่
ดูก็ทำอะไรกันดูดิ
ถึง
โอ้ยว่าเป็นท่วมหู
เอา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่พี่พี่มาฝั่งนี้
ฮะ
พี่มาฝั่งนี้มางัดฝั่งนี้
ทำไมให้ผมไปฝั่งโน้น
เพราะว่าฝั่ง
มันได้มือในจังหวะเจาะมือนะนี่
ไม่ต้องงัดงัดฝั่งนี้ขึ้น
ฮะ
ดึงฝั่งนี้ขึ้น
ฝั่งไหนขึ้นก่อน
ฝั่งข้างหลังเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ตั้งอย่างเดียวไม่ต้องไปตั้งงัดแรงมา
อ่า
ผมไม่มีแรงนั่นนี่
โอ้ยมันตูดออกจากกันแล้วแดงไง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ย
มันติดอยู่พี่มันติดอยู่พี่ เฮ้ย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  ติดมาขี้หินนี่นะนี่นะ ได้ได้ได้ นี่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 พี่เอามาขี้หินตอนนี้อ๋อนี่นี่นี่ในมือผมนี่ในมือผมที่มือผมนี่แหละมันคัดอยู่นี่นะ
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกนะ อ๋อ
มันจูบมันได้วะ
อืม เมื่อกี้ในนี้เราขัดนะ คือคือเคลื่อนไปนะ เคลื่อนไป เคลื่อนไป
นุ้ย
อืม
เอา เอา มีไหมบอกว่า
ใช่นะ
เอาเสือกไฟมาสอดเอา